ไหนวะ ตบหูแล้วนะปลาดุกนะยานยัง
โอ้ ตัวปลาดุกเลยปลาคอแล้ว
นี่นี่มามีเลยโอ้
ปลาเงียงปลาเงียง โคก ห้อยน้ำเลยห้อยน้ำ
มาน้ำบ่อน
ห้อยน้ำบ่แม่นห้อยโคกเด้อ
หอยง่ายเออ
ก็ได้ไปบอกว่าห้อยโคกแม่นนี่ห้อยน้ำ
หอยง่ายเว้ย
ห้อยง่ายเนาะ
ไปนึงอีกจะหน่อยฮะ
ฮะ
ไปอีกตัวนึงอีกอันนี้นะ แล้วก็แม่เลย
เอางมปลาเอามาเก็บหอยอยู่
ท่านเฮ้ย
สลับไปสลับมา
มีแต่ครีเอเตอร์เนาะอยู่ในนี้
เฮ็ดกะ ใช้ยีนเลยใช้
ป่ามันยานคนนะ มันไล่โผด มันตื่นเสียงมาจากอ้อยแห้งหรอป่า
เป็นลายสูตร
ห้อง ห้องหัวเสีย เห็ดมันไป
เอาเว้ยหอยนี่เว้ย หอยหอยหอย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเขาหมักหอยติ
ห้อยมากมาแล้วไปผมมักห้อยเว้ย
โอ้เดี๋ยวจะพอหอยข้างหมักขนาดได้เนาะ
โอ้ยโอ้ยสุดยอดที่ไปเอาอีกแรง้
โอ
มึงโอ้โหบ่ห้อยสา
ธรรมดาได้นี่ หอยข้างเขาหมักหอยง่าย
เออข้างข้างง่ายเฮ้ย ง่ายกันข้าง
หอยอะไร
ห่วยมันง่าย เป็นบ่ มันง่ายแล้วมันจะข้างไหนบ่
นี่ป่าหลังจากงุมน้องแล้ว เช่นนะเว้ย ทั้งสกสอบจนว่าตายอยู่มัดเครื่องหนึ่งโอ้กระสอบ
เขาเว้าอยู่ ใช่เลย
ตายเกือบหมด โอ้ตาเสียดาย ปลาใหญ่ก็มีสองสามตัวหนึ่ง
กะยาพอดีเมื่อ
มีปลาหน่อยแต่ว่าตาย
แบ่งกันชะ
มีแต่สะแหงพันเลยนี่
แหงแบ่งกันเมื่อ
โอ้เสียดายดิ
เฮ้ยนี่นี่นะเออนี่นี่นะ
นี่
เออเออนี่เออนี่เออเออ นี่
ตัวอยู่ตัวอยู่ในไส้
นี่นี่เออนี่นะ
โอ้เต็มไส้ในไส้กันตัวตายก็มีนะ
เออไหนนี่ เออไหนไหนนี่นะเออนี่นะนี่น้อยปลาได้ไหนเอ้า
เออ เออ ไหน
บอกน้อยๆ
มาไหนเออ
ปลาไหน
ไหนไหนนี่
เออไหนไหนไหน
อืม ไหนไหนไหน ได้ไหน ไหนไหน
ไหนไหนมันได้ไร
ไหนไหนมามา
ได้ไรเออได้ไร
ไหนไหนเออนี่เนาะนี่นาแดง
อะไรนั่นเหรอ
นาแดงไง
น้ำ
นาแดง
แดงนี่
นาแดงนาแดงไหน
แดงได้แล้ว
นาแดงนาแดง นางแนท
ว่า
เออแม่
ว่า
อืม
ว่าหอตัวนี้ฮะ เอามาข้างไหนกับท้องมาได้
อืม นั่นได้ได้นะ นาแดงมานี่เออได้ตาแดงนาแดงเออตาแดงไหม
ได้ได้ได้ ได้กินหรอกนะได้กินหรอก
เออ
นี่นะทำกินđấy cái này phải lấy rồi đấy này này nó tay gì này tay gì này
อืม เออ
tay gì này
ได้ได้นี่ครับ ได้ได้นี่ครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นุ่มได้นี่เดี๋ยวนี้
อืม
นึกได้แน่เองนะนึกได้แน่เองกัน
แล้วนายเองวะ
คนมันนั่งนั่งนั่งมึงนึกนะกันหน้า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 น่ะนิ่มกว่าได้อยู่
เออ โอ้ยเนาะใจจะขาดตอนนี้เลย
โอ้ยกูเมื่อยเด้
นี่ได้
อีพี่นี่กูเมื่อยอีพี่นี่ว่างก่อน
ได้ป่ะนี่
สองคนนี่แม่เป็นไรเมียได้ลูกนั่นแบบนี้แล้วเนี่ย
กูเมื่อยเด้ ไปแต่ยังไง นี่มั้งคนนี้ไหนเนี่ย
เจ้าอย่าว่าเจ้าอย่าว่าพอบักเม็ดไก่พุ่น
คนนี้ในเมียนี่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  ดูนั้นทั้งอะไรกันน้อง เจ้าเด็ด ทั้งอะไรกันน้องกันได้มั้งนั่น
กันนะน่วง อย่าลวง
มึงนี่นี่
กูบอกอยู่ว่าป้าเนี่ยมันนำจุบไรเลย
ไอ้น้องนี่นี่นี่เอานั่นนั่นไหนอ่ะ
เออ
มากินกันเด้
ไปกินกัน
ปลา
นายเนื้อนี่ นายเนื้อหน้านี่
ใช่เลยเรา นั่งมาเจ้า
ยังอยู่ยังอีก
ยัง
ยังบ่เศร้าอยู่
นั่งในเนา
เออ
ตอนหน้า กระดูกมันขึ้นต้นนั่งเลย
สาแหงอย่างเดียวต่อต่อยก็ได้
โอ้ยโอ้ยมาเว้นกูก็ลอยแล้วสาย
เป็นไปไหวได้นี่
ทั้งบ้านจากกระสอบเนาะตายหมด
บ่ทั้งใส่
แต่ไหนเขาว่าลูกคนวัดแต่แค่ มายืนว่า
ก่อนจีวัดจับมือใดก่อน
จับอะไรยังวัดอยู่เปิดดูหน่ะเปิดดูหน่ะอย่างตาม
ที่จับลูก
เปิดแกว่าน่ะ เปิดแกว่าน่ะ
ถือพอได้
ลุงกี้เฮ็ด มีสิเมืองแล้ว
เมื่อแล้วหมอ
ได้เลยเว้ย
มาแล้วเว้ย
กุมแล้วแหละไพ่ที่เป็นผู้ปั้นอันนี้ฮะ
มันยิงเมียงมัน ยิงเมียงมัน อันนี้เนี่ยเมื่อเมื่อที่ว่า
เออ
ห้างเอียนห้างเอียน
เงี้ยหน่อย
เออเอียนเอียน
ในในนักนอกนี่
เออตัวนี้ ตัวนี้อย่างเงี้ย เอียน
ในในตัวนี้เหรอ
เอียนตัวใหญ่ไหมเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
เงี้ยเงี้ย
นี่เอียนนี่ เมียงมันไหนไหน
อ๋อเงี้ยกันอึดหนักงี้เนาะ
เอาเมื่ออันเดียวเนี่ยนี่นานมึงเนียงเมียงดิ
อืม อืม
นี่นานมึงเนียงเมียงนี่
แทงเลย
เอาไปนั่นน่ะในห้างนกไปตะกาว่านั่งเงียนห้างเงียนมึงห้างนกอะไร
อืม อืม นั่นไง ยังมาแล้วอยู่เนาะ
นั่นนั่นอยู่